ตลอด 4 ปีที่ BonChon อยู่ภายใต้การดูแลของไมเนอร์ ฟู้ด กรุ๊ป พร้อมด้วยตัวเลขการเติบโตถึงสองหลัก ขณะที่สถานการณ์โควิดยังไม่จบ และการยืนระยะในเวลานี้ด้วยฐานะผู้นำตลาด ถือว่าไม่ธรรมดา ทั้งที่ตลาดนี้มีการแข่งขันที่สูงมาก อีกทั้งตลาดไก่ทอดยังมีมูลค่าสูงกว่า 20,000 ล้านบาท ทำให้ไมเนอร์กล้าพูดได้ว่า BonChon คืออีกหนึ่งแฟลกชิปแบรนด์ของไมเนอร์ก็ว่าได้
ปีที่แล้วก็ยังเติบโตได้แบบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ แม้จะมีคู่แข่งเราในฐานะที่เป็นผู้นำนะครับอันนี้ก็คือเรายัง continue ที่จะ growth ตรงนี้อยู่นะครับที่เรากลับมาเน้นเรื่องของตัวสื่อสารเรื่องของ product ของเราที่เป็น signature ของเราเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือว่านี่คือความแตกต่างของเราจริงๆกับคู่แข่งรายอื่นนะครับในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาที่ BonChon เติบโตมาได้ตลอดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดว่าเราสามารถที่จะปรับปรุงนะครับปรับเรื่องของการทำ operation ปรับเรื่องของการทำ marketing นะครับเรื่องการขยายสาขาให้ตอบโจทย์กับลูกค้าคนไทยได้
ปัจจุบัน BonChon มีสาขาทั้งสิ้น 106 สาขา และจะทุ่มงบประมาณถึง 100 ล้านบาทสำหรับปีนี้ที่จะเปิดเพิ่มอย่างน้อย 10 สาขา พร้อมเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกอย่าง ไบรท์ วชิรวิชญ์ ชีวอารี เพื่อคงคาแรคเตอร์ของแบรนด์และเจาะกลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้น ขณะที่ไมเนอร์เองพร้อมที่จะเปิดรับแบรนด์ใหม่เข้าพอร์ต เพียงแต่มองหาแบรนด์ที่มีความเหมาะสมเป็นหลัก